สงกรานต์โผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟทักษอรร่วมเฟรมแรกด้วยกันหลังหย่า แอฟทักษอรพักสุขเจริญคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวน้องปีใหม่เพียงลำพัง แต่ทางด้านแอฟทักษอรก็ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์กับครอบครัวฝั่งอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยแอฟทักษอรก็ยังส่งลูกสาวไปหาบ้านเตชะณรงค์ในทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ทำให้น้องปีใหม่ก็สนิทสนมกับทางด้าน พ่อสงกรานต์ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตโผล่ถามสงกรานต์เตชะณรงค์กลางไอจีหลังไม่มีรูปคู่ น้องปีใหม่นานแล้วโดยทางด้านชาวเน็ตรายดังกล่าวได้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ปีใหม่ไม่ได้ออกสื่อกับป้าป๋านานแล้วนะคะ ล่าสุดทางด้านแอฟทักษอรร่วมเฟรมอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ครั้งแรกหลังเลิกราโดยทางด้าน แอฟทักษอรได้ไปที่บ้านเตชะณรงค์และได้มีการร่วมเฟรมสงกรานต์คุณปู่ไพวงศ์คุณย่าพัสราและ น้องปีใหม่อีกด้วยเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตดีใจที่ได้เห็นภาพครอบครัวนี้อีกครั้ง เหมือนกันได้ปลดล็อกของทั้งคู่ซึ่งงานนี้ทางด้านอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์เคลื่อนไหวกลางไอจีแอฟทักษอรโดยทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับและอีโมจิรูปยิ้มเปี่ยม เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์แรกที่ได้เห็นหลังหย่าเลยก็ว่าได้